สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Andante Contemporary Channel นะคะ ช่องที่จะมีทั้งรีวิวเครื่องเขียนแชร์สารพัดไอเดียของกุ๊กกิ๊กบูโจ Planner แล้วก็ Cute Lifestyle ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นสัปดาห์แรกของเดือน March ฉะนั้นเราจะมี Favourites กันค่ะ ซึ่ง Favourites รอบนี้นะคะ ไม่มีตัว S เพราะที่ไม่พอ <laughs> จะเริ่มจากที่ถืออยู่ในมือนี้เลยค่ะ มันคือโคมไฟที่มีตัวอักษรนะคะ จากร้าน Typo จำราคาแม่นๆไม่ได้แบบ100กว่าบาทไม่ถึง 200 เลยอะค่ะ ถ้าซื้อของอะไรก็ได้ใน Typo แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของมันหมดหรือยังนะคะน้ำหวานจะมีตัวนี้มาก่อน ตัวนี้ซื้อจาก Shopee นะคะแบบแต่ว่าร้านที่น้ำหวานซื้ออะค่ะ เหมือนเขาเปลี่ยนชื่อร้านอะไรไม่ทราบมันหาไม่เจอแล้วนะ ลอง search ประมาณนะคะแบบ Alphabet Lamp อะไรประมาณเนี้ยน่าจะขึ้น อันที่สองนะคะเป็นหมวดเกี่ยวกับพวกการจดจดนั่นก็คือเล่มนี้เลยค่ะ เป็น Traveler Note นะคะของ Love Doki น้ำหวานซื้อมาจาก Mimi's Plan นะคะทำรีวิวไว้แล้ว คุณงามความดีของเธอที่เลิศกว่าตัว Traveler's Note ตัวอื่นที่เราเคยใช้มาก็คือนี่เขามี Elastic Band ถึง 4 อันทำให้เวลาสุดหนาๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้แบบไม่บานออกอะนะคะ แล้วก็มีข้างๆมีที่เสียบใส่นู่นใส่นี่ และที่เลิศมาก ๆ ที่เพิ่งมาพบตอนทำ Plan with me ของเดือน March ก็คือกระดาษมันหนามาก เพราะกระดาษหนาขนาดนี้นะหวานก็เลยลงสีน้ำได้แบบสบายใจเฉิบ ไม่ต้องห่วงทะลุทะเลอะอะไรเลย ดีใจมากเลยค่ะ อยู่กับหมวดจดๆกันต่อนะคะ ในที่สุดนะหวานก็ถอย iPad มา ถึงแม้มันจะเป็นของ 2018 นะคะ ฮีเข้าดูพร้อมกับ Apple Pencil รู้สึกว่ามันก็เพียงพอพอดีต่อความต้องการของข้าพเจ้าแล้ว หลักๆ คือน้ำหวานนะต้องทำงานแบบเป็นการเดินทางเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาแบกแล็ปท็อปแบบบางทีมันมีแต่ของสำคัญแล้วกลัวเหมือนกันว่ามันจะมีปัญหาหายเหยนี่คือร้องไห้เลยนะ ถึงจะสำรองข้อมูลก็ตามมันจะมีบางจุดที่มีคอมอ่ะก็ดีแต่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ก็คิดว่าตัวเนี้ย iPad จะมาช่วยได้นะคะ ยังไม่พอก็คือมันจะมาช่วยในเรื่องของการตัดต่อคลิปต่างๆนะหวานก็เลยเรียนรู้จากไอ้พวก Rough Animator อันนี้ต้องขอขอบคุณช่อง Peanut Butter มากนะคะทำให้กระจ่างมากเรื่องพวกนี้ก็ลองทำปกต่างๆ เริ่มทำจาก Procreate นะคะ ประมาณนี้นะ ฉันก็จะเห็นว่าปกของตัวช่องใหม่ๆนะช่วงปีเนี้ยมันหน้าตาดูเปลี่ยนไปนะคะมีอะไรอีกอ๋อ Rough Animator เพิ่งลองเล่นเป็นครั้งแรก มันเหมือนกับว่าจะทำแบบนี้ได้เดี๋ยวนะ คิดว่ามันน่าจะอยู่ในคลิปวันนี้แหละค่ะ แบบมันเป็น แบบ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 เห็นดาวไหมคะ ก็คือทำ green screen จากในนี้ คือเน้นเฉพาะการทำงานล้วนๆ favorite ต่อมานะคะ เป็นหมวดของการขีดขีดเขียนเขียนและเครื่องเขียนทั้งหลาย เริ่มต้นจากเป็นยางลบโมโนะนะคะ มันหัวเล็กมาก เหมาะกับคนลายมือเล็กอย่างข้าพเจ้า หรือว่าเวลาแบบจะ draft งานอะไรอะไรเงี้ยค่ะระบายสีก็อันเนี้ยเก็บขอบก็ดีเหมือนกัน อันต่อมาคือทีมนี้เลยค่ะ Sarasa Marble นะคะ อวดใน community เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีความผสมผสานของเธอ จะประมาณ3สีต่อ1ด้ามนะคะ ส่วนสีมันจะออกเป็นสีอะไรมันคือแบบแล้วแต่ดวงเลย <laughs> มันไม่รู้ว่าคุณจะได้สีอะไรออกมาบ้างอะตัวนี้โอ้โหนี่แบบเหลืองส้มเขียวอะไรเงี้ยนะคะ ตัวนี้ด้ามสีเขียวก็เป็นเขียวเหลือง แล้วก็ด้ามส้มนี่ก็แบบเหลืองส้ม แต่สีที่ชอบที่สุดนะคะ คือ2สีนี้ มันเขียนบนกระดาษสีขาวก็ยังเห็นชัดอยู่ กระดาษสีนวลก็เห็นชัดอยู่ไอ้เจ้า3ตัวเนี้ยมันคือแล้วแต่ว่าไส้ที่มันไหลออกมามันจะเป็นสีอะไรค่าเสียหายนะคะของตัวนี้เนี่ยแถว50บวกบวกแต่ว่าไส้อะค่ะเห็นที่ไดโซเป็น2อัน60 บาท คิดว่ามันร้านอื่นก็มีถูกกว่านี้นะ พวกนี้นะคะแล้วแต่ร้านน้ำหวานซื้อที่ร้านกลมๆอยู่จากพิษณุโลก แต่ว่าเขาไม่ขายออนไลน์ฉะนั้นถ้าคนไหนสนใจออนไลน์เห็นแบบมีคนชี้ช่องมานะว่ามีร้านสมใจน้ำหวานไป search เลยอะแค่ Sarasa Marble น่ะใน Shopee มีเยอะมาก ราคาแล้วแต่ค่ะตั้งแต่ประมาณ 40 บาท 55 บาท ส่วนถ้าซื้อเป็นเซตครบ 5 ด้ามนะคะ ก็ตั้งแต่ 180 บาทจนถึง 220 บาทค่ะ ปากกาตัวต่อมานะคะ คือตัวนี้ค่ะเป็น Kaweco สี Cotton Candy นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นตัว starter ของกลุ่ม Kaweco ทั้งหมด หัวที่ใช้นะคะน้ำหวานใช้หัวแบบ fine หัวเล็กสุด ที่ร้านที่น้ำหวานซื้อชื่อ Studio 360 TH อยู่ที่ Central World นะคะ ตอนที่ไปซื้อเนี่ย คือเขาสามารถสลักชื่อลงไปที่ปลอก 1-10 ตัวอักษรแรกฟรีนะคะ แต่ว่าราคาจริงๆ ถ้าสลักคือต้องประมาณ 100 บาทใน 10 ตัวอักษรแรก ราคาค่าเสียหายนะคะ อยู่ที่มัน 700 กว่าบาทเกือบเกือบ800จำแม่นๆไม่ได้ ยังไงก็ลองไปดูใน vlog ทางนี้ มีบอกแบบทางเดินไปถึงร้านเลย เพราะว่าเข้าใจว่าทุกคนน่าจะหลง Central World เหมือนน้ำหวานนะ น้ำหวานหลงบ่อยมากเลยแหละ ปากกาเซตต่อมาคือแปลกมากว่า 2 เดือนที่ผ่านมา น้ำหวานอะใช้ปากกาลูกลื่นเยอะมาก ตัวเนี้ยสารภาพตามความเป็นจริง ซื้อเพราะดีไซน์ มันน่ารักอะดูสิเป็นคุณหมีพูห์แล้วแบบมีตัวโน้ตอันนี้ก็คุณมิกกี้มินนี่คุยกันอะไรเงี้ย ก็เป็นสีดำด้วย อันนี้เป็นของ Uni Jetstream นะคะ เป็นหัว 0.5 ลายลิขสิทธิ์ค่ะซื้อมาจากกลมๆ จำราคาไม่ได้ ก็เขียนลื่นค่ะตามสไตล์เขา เจอข้อเสียหนึ่งข้อแล้วก็คือว่าบางครั้งอะค่ะเขียนไปนานๆอะหมึกหาย แต่ต้องให้น้องไปพักแป๊บหนึ่งแล้วพอเอาน้องมาเขียนใหม่ น้องก็เขียนได้ดีเหมือนเดิม อันนั้นเป็นช่วงแรกๆที่น้ำหวานใช้ปากกานะคะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเป็นแล้วเลยไม่ค่อยแน่ใจว่าตอนแรกๆนั้นอาจจะมีแบบไอ้นู่นไอ้นี่ยังไม่ค่อยเข้าที่หรือเปล่า เซตต่อมานะคะเพิ่งทำคลิปกรีดไปอาทิตย์ที่แล้วควอนตัมรุ่น Marshmallow นะคะ หัวเล็กมาก 0.29 มีความขาวชัมโบะนะคะ ยังใช้เรื่อยๆเพราะว่ามี subscribers ค่ะเขาบอกว่าถ้าใช้ไปนานๆอ่ะหมึกอาจจะสีจางลงเราก็ตกใจจริงเหรอ เพราะเราชอบมากแล้วไง คือแบบชอบมากๆแล้วอะแล้วอยู่ๆมาบอกว่ามันจะจางลงจริงๆเหรอ ก็เลยตอนนี้ใช้ตัวเนี้ยเยอะมากแม้เป็นสีน้ำเงินก็ตาม เพราะอยากจะรู้ว่ามันเป็นอย่างที่น้องเขาเป็นหรือเปล่า ถ้าเป็นก็ต้องมาคุยกัน แต่ถ้าไม่เป็นเราก็ต้องมา defend ให้กับทางผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เขาด้วยอะไรเงี้ยว่าเออของเราไม่เป็นนะ มีของใครมีปัญหาไม่มีปัญหายังไง ลองแชร์ไอเดียกันข้างล่างนะคะ ต่อมาค่ะเป็นอุปกรณ์ช่วยในการตกแต่งตัว Diary ของน้ำหวานนะคะ ด้วยความที่ น้ำหวานอะใช้กระดาษแบบสีน้ำตาลอะกระดาษคราฟต์เยอะ แล้วพอกระดาษคราฟต์เนี่ยมันทำให้สีของ Crayola Super Tips มันเพี้ยนไปหน่อยๆ ประมาณว่าสีนี้กับสีเนี้ยมันคนละสีกันนะ แต่พอลงอันนี้ปุ๊บกลายเป็นสีเดียวกันน้ำหวานเลยต้องหาทางที่จะแบบว่าระบายไปแล้วสีไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่ ก็หาทางออกได้ก็คือสีไม้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้น้ำหวานก็จะใช้เนี่ยสีไม้ อันนี้เห็นใน Plan with me ของเดือน February ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นคอลีนที่รุ่นเนี้ยรุ่นที่มีสีพาสเทลอะค่ะ เขาโฆษณาว่าสามารถระบายได้ทั้งกระดาษขาวกระดาษดำ กลุ่มถัดมาอยู่ในเรื่องตกแต่งต่อนะคะ ตอนนี้ติดมากคือ Sticker Books of Fonts ทั้งหลายนะคะ ฟอนต์อย่างเงี้ยเป็นตัวอักษร อันนี้อาจจะมองไม่เห็นเพราะมันแบบเนียนเรียบมาก อันนี้ของ Typo ของ Rosy Studio เป็นแบบ phrase เป็น quote เป็น foil แบบทองทอง อันนี้ก็อยู่ไม่ค่อยรอดเหมือนกันกระดาษคราฟต์ก็กลืน แต่ว่าต้องแปะบนอย่างอื่น ยังอยู่กับความแปะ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 นั่นก็คือสติกเกอร์ค่ะ ต้องเริ่มจากร้านนี้เลยค่ะ Missy P Sticker Search อันนี้ใน IG นะคะ มี Twitter ด้วย คือเขาว่าส่งมาให้ก่อน ด้วยความที่มันสวยอะตอนนี้คุณจะไม่ค่อยเห็นแล้วแหละเพราะน้ำหวานใช้ไปเยอะมาก ลายน่ารัก แล้วมันก็แบบพอแปะอะไรปุ๊บมันน่ารักขึ้นทันทีอะบอกแค่เห็นก็น่ารักแล้วอะพอเป็นอย่างนั้นน้ำหวานก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่สามารถอยู่ได้โดยที่เป็นของโล่งๆอีกต่อไปทุกสิ่งสรรพสิ่งฉันจำเป็นจะต้องมีสติกเกอร์ของแบบเนี่ยเจ้าเนี้ยแปะอยู่ไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อปหรือ power bank iPad ปกเปิกของมันนี่ก็ของ Missy P หมดเลยค่ะ เพราะว่าสติกเกอร์ของเขาเนื้อมันดีอะค่ะ อย่างมากก็คือสีอาจจะลอก แต่เวลาแกะออกมาแล้วอะมันไม่ทิ้งคราบกาวไว้เลย ก็คือของเรามั่นใจว่าพื้นผิวของเราจะไม่เสีย อันนี้คือมีเขาให้มาด้วยเราก็ซื้อตามไปซื้ออีกนะคะ ขอยืนยันถึงความกรี๊ดของน้ำหวาน อีกร้านที่น้ำหวานไปบ่อยมากช่วงนี้ก็คือร้าน Mr. DIY ตัวนี้มาจาก Mr. DIY หมดเลย เป็นพวกกระดาษวาชิ เนื้อวาชิ เนื้อแบบ masking tape ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ อันนึงแบบถูกมากอะ่ะ คุ้นว่าไม่ถึง 20 บาทอะได้ด้วยเหรอเขาจะได้กำไรเหรอ แล้วมีทองทองด้วยอะแล้วทำไมราคาได้แค่นี้ล่ะ คือถูกกว่าที่สั่งจากจีนอีกอะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้องแคคตัส ซึ่งลายตามนี้ แต่ว่าไม่มีทุกสาขานะ อย่างในพิษณุโลกเขามี Mr. DIY 3 สาขา อันนี้น้ำหวานเจอที่สาขาเดียวชื่อโลตัสโคกช้าง อันนี้ก็ Missy P Sticker as well เป็นแบบเจลลี่นิ่มๆ เมื่อพูดถึงสติกเกอร์ก็คิดถึง Illustrator แล้วก็ Creator ทั้งหลายนะคะ ที่เป็นคนสร้างสรรค์งานน้ำหวานคิดว่าน้อง Grace ใน Missy P Sticker ที่น้ำหวานใช้มาทั้งหมดนี้ ก็นับเป็น Creators คนหนึ่งด้วย เป็น Illustrators อีกคนด้วย แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีอีกคนหนึ่งที่น้ำหวานกรี๊ดมาก ชื่อนารุจังนะคะ Twitter คือ apps 2610 October คนนี้ก็เขียนแบบน่ารักมาก นี่คือผลงานของเขาค่ะ ตัวละครตัวนี้ชื่อเอริกะจังนะคะ แล้วก็จะมีแบบสติกเกอร์แบบเนี้ยมันก็โอเคนะ ก็น่ารักดีหวานๆ และตัวนี้มันเป็น palette sticker นะคะของ IU ซึ่งถ้าใครกรี๊ด IU ก็คงจะพอจะนึกออกแล้วว่าเนี่ยมันเป็นแต่ละซีนใน MV แล้วน้ำหวานก็ได้อีกชิ้นหนึ่งด้วย นี่ เป็นเข็มกลัดนะคะ รูปชาลีจาก Snoopy นะคะ แล้วจริงๆมี Illustrator อีกคนหนึ่งที่น้ำหวานยังไม่เคยสนับสนุนผลงานของเขาเลยนะคะจะมีโอกาสก็คือคนนี้ค่ะ ชื่อว่าฮิรุนะ454 นะคะ น่ารักมากทุกอย่างทุกตัวละคร สวยมาก คือเราไม่คิดเลยว่านี่คือฝีมือคนไทยอะคนไทยจริงๆเหรอเนี่ยทำไมมันสวยขนาดนี้ล่ะ ตั้งแต่หลงมาในบ่วงของ Illustrator ข้าพเจ้ารู้สึกว่า เฮ้ย คนไทยก็มีคนทำเจ๋งๆแฮะ ก็เลยเริ่มตามไปเรื่อยๆ ก็เจออีกหลายคนมากๆๆที่แบบ เออเขาทำเก่งเนอะ เออ มันมีโลกนี้อยู่ที่ข้าพเจ้าไม่เคยรู้มันมีอ่ะ คิดว่าจากนี้ไปก็จะตามติ่งหลายๆคน ถ้าคนไหนมี Illustrator ที่คุณรู้สึกว่าคนนี้กรี๊ดมาก น่ารักมาก อยากให้ตามคอมเมนต์ช่วยกันมาป้ายยากันนะคะ ถ้าใครติดตามช่องนี้มานานก็จะรู้ว่าน้ำหวานกรี๊ดกับ glitter มาก ตัวนี้มันเป็นของ Morning Kiss น้ำหวานซื้อที่ Just Buy ใน Robinson ค่ะ 2 แถม 1 พอดี เขาบอกว่ามันเป็น 100% gel effect คือถ้าทาเล็บอะค่ะ จะรู้สึกเหมือนกำลังทาเล็บเจลโดยที่ไม่ต้องไปอบเลย รู้สึกว่ามันเคลือบดีกว่า แล้วก็ตัว glitter อะมันแน่นกว่าตัวเก่ามากๆเลย ตอนนี้ก็เลย love สุดๆเลยค่ะ ว่าด้วยเรื่องของการตกแต่งนะคะ ช่วงนี้น้ำหวานก็จะคลั่งความเป็น pop up มาก
Well, do you?
ซึ่งตรงนี้มาเลยทำให้น้ำหวานน่ะตามยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Let's Craft by Annie A N N Y จริงๆมันเป็นภาษาจีนน่ะ แต่ว่ามันจะมีภาษาอังกฤษอยู่แค่นั้นแหละว่า Let's Craft by Annie Pop up หลายๆอันนะน้ำหวานก็ยืมไอเดียเขามา สุดท้ายภูเขากองนี้คือ <laughs> masking tape ค่ะโอ้ยตอนแรกเราคิดว่าเราซื้อนิดเดียวนะ จนแบบ ก็เยอะเหมือนกันเนาะท้อในการรีวิวเลย เอามามามาอย่างที่บอกค่ะว่าน้ำหวานอ่ะดันใช้ตัวสมุดเป็น craft เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเขียนอ่ะมันก็จะสีไม่ออก ก็ต้องใช้นี่แหละ masking tape นะคะ ตัวนี้เป็นของ Moshi moshi มันเพิ่งออกมาตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วอ่ะ แล้วก็น้ำหวานก็ตามไล่ซื้อไล่เก็บในซีรีส์นี้มาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ไปอัปเดตว่ามีอีกไหม คือกะว่าถ้าไปอัปเดตแล้วมีก็คงซื้ออีกอ่ะ โอ๊ยทำไมเหมือนแบบตกบ่วงกรรม โอเค เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นหมวดหมวดแล้วกัน มันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย เอาอันที่เป็นหมวดแบบอันใหญ่ก่อน อันใหญ่ก่อน เพราะดูน่าจะมีน้อยสุด โอเค อ่ะเฮ้ยมีความหวังขึ้นมาแล้วค่ะ น้องอันใหญ่ก็เช่นตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้ มีความแบบสีเหมือนสีน้ำอะแล้วมีสีทองทองผสมอยู่อะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย ตามมาด้วยน้องต้นสนนะคะ คือคริสต์มาสมากๆ ถัดมานะคะยังมีความรู้สึกถึง Winter Collection เบาๆ ถึงแม้ตอนนี้คือเหงื่อไหลแล้วนะคะลาล่า น้ำหวานก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันค่ะ เอามาแปะตรงมุมนู้นมุมนี้ของสมุดโน้ตของตัวเอง ตอนนี้นะคะดูหนาวมาก มันก็จะเป็นแบบนี้หลายๆลายในที่นี้ที่น้ำหวานโชว์นะคะ ตอนนี้ไม่มีขายแล้ว ย้ำอีกทีว่าถ้าท่านชอบของชิ้นไหนใน Moshi moshi ซื้อตุนเลย เพราะราคาไม่แพงอยู่แล้วอะไม่งั้นจะเสียใจเพราะมันหายแล้วหายเลยหาไม่เจออีกเลยอะนี่เป็นแบบ headers นะคะ ทีมต่อมานะคะเป็นทีมอันเล็กความหนาก็ห่างกันเยอะ เซตนี้คือเป็นเซตเนี่ยมันจะเป็นลายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วให้เราทำเป็นแท็กอะสวยเลยแหละ อันนี้ก็เป็นแบบ earth tone แล้วก็จบไปบนนี้แหละ สวยสวยจริงโดยเฉพาะตัวนี้สวยมาก ต่อมานะคะตัวนี้มันเป็นแบบคริสต์มาสมาก แต่ว่าตอนได้มามันพ้นคริสต์มาสไปแล้ว ตัวนี้น่าจะเห็นใน Plan with me เดือน February เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นวันที่แบบนี้สองตัวนี้นะคะเป็นแนวแบบแท็กตามนี้เลยค่ะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็สุดท้ายตัวนี้สวย ดูเหมือนธรรมดาแต่แปะออกมาแล้วสวย เป็นสีฟ้ากับสีชมพูอะค่ะ แล้วหมวดสุดท้ายเป็นแบบชิ้นๆ ซึ่งอยู่ใน Plan with me ของเดือน January ด้วยนะคะ เอามาใช้เรียบร้อยแล้ว อยากจะแกะมาให้ดูแต่พอมันดึงมันจะเป็นหลุดเป็นชิ้นๆเลยอะค่ะ แต่วันที่1ไปเรื่อยๆ เนี่ยมันแกะไม่ได้แกะแล้วหลุดเป็นชิ้นอะอย่างเงี้ย คือมันไปเรื่อยๆอะค่ะ เป็นวันที่ 1 ถึง 16 ลายก็ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคราวนี้ก็จะถามว่า อ้าว แล้ว 17 จนถึง 31 ไปไหนใช่ไหมคะ มันก็แยกอีกแพ็กเกจหนึ่งค่ะ ก็เป็นตัวนี้ จะเป็นตั้งแต่ที่ 17 เป็นต้นไปนะคะ ถึง 31 แล้วก็จะมีเอาไว้แปะ planner อีก เช่นตระกูลนี้ 2 ตัวนี้
อันนี้ก็จะมีคำว่า birthday มีแบบเหมือนกับ weekend หรืออะไรเงี้ยค่ะ อะไรที่มาเอาไว้ใช้ใน planner เนี่ยมีหมดเลย แล้วก็จะมีพวกนี้ที่แบบมีความน่ารักกระมุ้งกระมิงทั่วไป เป็นน้ำไม่ใช่หรอเป็นขวดน้ำกระป๋อง
เฮ้ยหมดแล้ว ในที่สุดก็หมด คิดว่าจะไม่จบง่ายๆซะแล้วเห็นกองของ masking tape ก็ลากันไปแล้วนะคะ ถ้าชอบถ้าใช่ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนิดนึง มีใครอยากจะแบบร่วมกันป้ายยาผัดกันไปมาก็บอกมานะคะ ถ้าใครมี Twitter นะคะ please follow @studyideas_ ค่ะ Facebook Fanpage คือ @andante@cantabile nw มี IG ส่วนตัวนะคะที่ลงเรื่องแบบจิปาถะมาไม่ได้โฟกัสแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว @andante_pp ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย love you.